ในคลิปนี้นะครับผมจะทำให้รถธรรมดากลายเป็นรถที่สามารถขับไต่กำแพงได้แบบนี้เอาไปใช้หนีตำรวจและแกล้งตำรวจที่ไล่จับด้วยการขับรถไต่กำแพงตึกต่างๆที่รถตำรวจไม่สามารถขับตามได้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมจะขับรถไต่กำแพงไปหนีตำรวจและแกล้งตำรวจได้หรือเปล่าไอซิก้ามึงขึ้นรถกูมาเพื่อนกูจะโชว์ให้มึงดูคำว่าสุดยอดที่ไม่ได้แปลว่าสุดยอดอ่ะมึงเข้าใจปะ
คืออะไรวะ
มึงดูนะ มึงดูเพื่อน
แปลว่าอะไรวะ
สุดยอดที่ไม่ได้แปลว่าสุดยอดอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยรถไต่ขึ้นมาได้ด้วยเหรอไอ้สัตว์หาทำนะเฮ้ยเฮ้ย
มึงดูนี่เพื่อนมึงดู
เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยมันทำได้ไง อุ้ยเหี้ย
สุดยอดปะ
อันเนี้ยสุดยอด <laughs> เหี้ยทำได้ไงวะ เหี้ยบทจะไต่ก็ไต่ขึ้นมาเฉยเลย เหี้ยคือเหี้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวกูโชว์ให้มึงดูเลยดีกว่าเราไม่ต้องเล่นท่ายากรถกูมันทำแบบนี้ได้เพื่อนมึงดู มึงดู จริงๆกูเคยทำแล้วนะอันเนี้ยกูเคยทำกับเอ็มเมื่อโอ้น่าจะนานแล้วนะเมื่อประมาณ2
เหี้ย
ปีที่แล้วอ่ะกูเคยทำกับเอ็มไปแล้วนะอันเนี้ยแต่อันนี้คือกูเอามาทำใหม่เป็นแบบว่าเป็นสคริปต์ไงมึงเข้าใจไหมแบบกดเปิดปิดเอาอ่ะมึงเข้าใจปะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย อ๋อ
คือตอนนี้เราสามารถทำตึกไหนก็ได้อะแต่ขอให้เราแบบว่าตั้งองศาให้ได้มึงเข้าใจปะอย่างเช่นจุดนี้อ่ะเดี๋ยวอย่างเช่นจุดนี้แต่ไอจุดเนี้ยยากหน่อยเพราะว่ากูต้องเหมือนกดสูตรเลยอันเนี้ยกูต้องทำหลายอย่างเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะกูต้องทำอะไรบ้างนะกูลืมละกูต้องเปิดสคริปต์ปุ๊บกูต้องตั้งองศารถแล้วกูก็ต้อง double clutch กลางอากาศอีกมึงคิดดูดิทุกอย่างแม่งต้องเป๊ะอันนี้คือเหมือนกูกดสูตรอ่ะเดี๋ยวกูทำให้ดูอันเนี้ยยากเลย ปุ๊บ เนี่ยเห็นปะ
โอ้เออไอ้เหี้ยโกงว่ะ
แต่ตรงเนี้ยยากไอ้เหี้ยคือมันต้องทุกอย่างมันต้องลงตัวจัดเลยอ่ะอันเนี้ยเป็นท่ายากอันนี้คือยากเลยอันเนี้ยแต่มันมีอันง่ายกว่านี้เอาแบบง่ายๆเลยไหมเอาแบบจุดง่ายๆเลยแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะก็คือไอ้ตึกแดงเมื่อกี้แหละเนี่ยมึงเห็นสองฝั่งนี้ไหมมันจะมีตึกซ้ายกับตึกขวาใช่ไหมตรงเนี้ยมันมีแรมเหินอันเนี้ยง่ายๆเลยเดี๋ยวเราจกปูนตรงนี้เลยก็ได้เนี่ยแล้วเราก็แบบว่าเหินไปแล้วก็ไต่ได้เลยอันเนี้ยเนี่ยมึงดู
เอาง่ายๆดิ
กูก็แค่เฉียงรถมาอย่างนี้แค่เนี้ยเห็นปะกูก็ทำได้เลยนะ
โอ้โห
กูไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะรถกูทำได้แบบนี้แหละก็คือทำให้รถมันไต่กำแพงได้เดี๋ยวกูจะเริ่มจากจุดนี้ก่อนนะมึงเห็นตรงนี้ไหมซิก้าไอ้สองตึกซ้ายขวาเนี่ยมันจะมีจุดที่รถมันจอดได้เห็นปะ
อ่าเห็น
เดี๋ยวเราเอาแค่ตรงนี้ก่อนโอเคไหมเนี่ยอย่างเงี้ยเราเอาแค่แบบนี้ก่อนให้ตำรวจมันแบบเริ่มพูดอ่ะให้มันงงก่อนว่ารถเราทำได้ไงมากูจกละ
โอ้ยเหมือนจะมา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 มึงรอมึงรอแล้วรอโอเค
มาใช่ปะ โอเค เกมไวตรงนี้เลยเหี้ยกูบอกเลยนะมีงงอยู่อ่ะตำรวจอ่ะเดี๋ยวดูว่ามันจะพูดไหมแค่นั้นเองเฮ้ยมันรอข้างล่างคันหนึ่งเพื่อนแล้วก็ขึ้นมาคันหนึ่งที20ป่ะใช่ไหม
ได้ทีสิบเอ้ยเขาคุยวอนะแต่กูไม่ได้ยินว่ะ
ไม่ได้ยินเหรอ
พูดอะไรก็ไม่รู้
โอเคไม่เป็นไรมา10 วิ
ต้องให้มันนั่งข้างกันอะ
เดี๋ยวเอาตึกนี้เลย
สวย สวยเพื่อน
ค่อยๆขึ้นไป
สวย <laughs> มันเห็นปะเนี่ยเอ้ยมันเห็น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 
มันเห็นไหม มันต้องเห็นดิเดี๋ยวกูโชว์ตัวหน่อยอ่ะกูโชว์ตัวหน่อยเนี่ยไปไง
เออเออมันเห็นมันเห็นแล้วเพื่อนมันเห็นแล้วเอ้ย มันคุยวออะไรกันไม่รู้อยู่เนี่ยมันเรียกพวกมาดูแล้ว
ไอ้เหี้ยรอบแรกก็เอาเลยอ่ะมันคุยอะไรวะอยากจะยินวะ
คืออะไรอ่ะ อยู่ใกล้ๆดิ
ผมก็รอนะอะ
เอ้ย
มันจอดดูเต็มเลยเนี่ย
กูได้ยินแล้วมันเป็นเด็กน้อยไอ้ที่20มันบอกผมก็รอเนี่ยอ่ะผมก็รอเนี่ย
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยชิก้าชิก้ามันจะมีคนรอเพื่อนมันจะมีคนเหินมันจะมีคนเหิน
ใช่
เฮ้ยตำรวจเหินเนี่ยเฮ้ย
ผมเห็นแต่ในที่มันเหินโอ้ไม่ได้
ได้ไหม <laughs> เคสแรกก็สนุกเลยเว้ย
โอ้ไอ้เหี้ยจุดแรกก็เอาเลย
มาอีกคัน
ติดตึกแดง
ยังไงก็ไม่ได้
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
โอ้ยโอ้ย
เคสแรกแม่งก็สนุกเลยอ่ะไอ้เหี้ย
<laughs> มันพูดอะไรวะโอ้ยโอ้ยอะไรก็ไม่รู้
ทำได้กูทำได้กูทำได้โฟกทำได้เว้ยทำได้โฟกทำได้เว้ย
เอ๊ะเอ้ยมันพูดกับตัวเองว่ะโฟกกูทำได้เว้ยทำได้โฟกกูทำได้เว้ย
จะเป็นคนเปิดตำนาน
ใช่เหรอ
เออ
ตีแตก
ตำรวจพูดกับตัวเองแล้ว
เอาดิทำได้ก็ขึ้นมาไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยชาร์จมาเลย
สวย
เฮ้ย
โอ้มันลื่นเลยรถพวกมันลื่นหมดอ่ะ
ใช่มันหลุด มันเกาะมันรถตำรวจไม่ได้ยึดเกาะแบบกูไงมันก็เลยลื่นเห็นปะมันจะหลุดอ่ะไม่เห็นไหมมันทำได้แค่แป๊บเดียวมันก็จะหลุดเลยมันมีใครทำได้อ่ะกูบอกเลยตอนนี้
เออลื่นจัดอ่ะ ใช่
ตอนเนี้ยเขากำลังขำเราอยู่
ตอนเนี้ยเขากำลังขับเราอยู่
<laughs> ใช่เหรอ
<laughs> เออ มันรู้ตัว
โอ้ยเหี้ยมันเอาสุดจริงนะมันไม่แบบไอ้เหี้ยมันทำเรื่อยๆเลยเนี่ยมันจะเอาจนได้หรอ
เออ
เนี่ยเห็นว่าแล้วมันก็หลุดไอ้เหี้ย
เออมันไม่ได้ มันหลุดอ่ะเขาบอกว่ามันหลุดอ่ะ
ถ้ากูลงไปแล้วกูทำโชว์อีกรอบอ่ะ
เออเออเออทำโชว์ดิไปทำโชว์ดิ
มันมีคันดักกูอะดิมันจะรอชาร์จกูเลยดิกูลงไปอ่ะ
เอ๊ะคันเดียวเองกลัวอะไรมันลงรถด้วยซ้ำมึงดูดิมันลงรถน่ะมันลงรถมันไม่ได้อยู่บนรถ
งั้นกูลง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  กูลงกูลงกูลง
โอ้เงียบว่ะไม่มีใครตามมึงมาเลย
เออไม่ได้มีใครตามกูมาแล้วเพื่อน
เออ
เดี๋ยวกูจะซ้ำจุดเดิมก่อนนะโอเคไหม
โอเค
ขึ้นมาสองคันข้างล่างมีปะ
ไม่เห็น
ข้างล่างเหมือนจะมีป่าวะมันขึ้นมาถ้ามันขึ้นมาสองคันมันไม่ดักข้างล่างหรอ
ไม่ดักหรอก
มาเดี๋ยวกูซ้ำจุดเดิมเลย
สวย
มีไม่แอบตอนไอแอบใต้สะพานเพื่อน
มีดิเฮียโอ้โหมันอยู่ในใต้สะพานนี่ว่ะโอ้โหมันทำให้มึงตายใจ
เออ เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมไม่ยอมมันรู้ตัวแล้วว่ามันจะโดนจุดเดิม
256 โอเค
<laughs> โอ้ยเหี้ยรอบนี้กูไม่โดนตึกไอ้เหี้ย แป๊บนึง
เอาใหม่เอาใหม่
กูเหินห่างไปหน่อยเฮ้ยมาแล้วมันรู้ว่ากูกลับมาอุ้ยกูโดนหนึ่งยาง
ไหวอยู่
ไม่เป็นไร
ขอที่สองได้เปล่า
ขอได้มันมีเทคสองแต่ไม่ต้องมีเทคสองก็ได้ล้อแตกกูก็ทำได้เพื่อน
สวยเอ้ยมัน โอเค โอเค
อย่าสะบัดตอนนี้ก็พอ โอ้ยเหี้ยรถแม่งอันนี้ดิ
รถแม่งไม่เป็นใจ
มัน รถแม่งไม่เป็นใจมัน
ต้องเทคสอง
โอ้ยเหี้ยเอาหมุนใช้อีก
โอ้หมุนแม่งพลิกคว่ำกันหมดทั้งตำรวจทั้งคนหนี
โอ้ยเหี้ยยางแตกยางแตกยางแตกกูว่าต้องจุดนู้นปะวะไปแอบซ่อมได้นะแป๊บนึงเปลี่ยนย้ายจุดไอ้เหี้ยโอ้โหถึงปะวะ
เรียบร้อยแตกไปแล้ว เออเออ สวย
ถึงอยู่แต่ขึ้นตรงนู้นไม่ได้
เอ้ยแต่มันก็ติดข้างหลังนะ
นะ ใช่เหรอ
เออ เฮ้ยมันตกมันตกไอ้จีมันตกมันตกมันตกซ่อมได้ซ่อมได้ซ่อมได้
แป๊บนึงกูหลบมุม
เออแต่มันมีกำลังจะไปเหิน
โอเค โอ้ย
มีคนกำลังจะเหิน เออเอามึงเตลิดอะไรเนี่ย
<laughs> กูหลุด ไอ้เหี้ยกูหนีก่อนกูหนีไอ้เหี้ยแป๊บนึง
สวย
มันยังเห็นกูอยู่เพื่อนมาอยู่
มันมา
สามยางแล้ว take สอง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 ใจเย็นใจเย็น take สองครับ
Take สองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับซ่อมได้เลยครับ
เอาใหม่จะเอาตึกแดงหรือว่าตรงนั้น
เออเอาตึกแดงเอาตึกแดงเอาง่ายๆก่อนง่ายๆก่อนนะมันยากไป
เออ โอ้ยมันเรียงกันสามไม้เป็นที่แท็กโชว์เลยมึงดูดิ
ไอ้เหี้ย กูว่ามันเอาจริงแล้วมันเอาจริงแล้ว
เออมึงหันหลังดูมันไม่บังลายกันด้วยมึงดู
จริงนะ ไปเลยครับ
ไปแล้วดับเบิลคันด้วย
มันจะดักข้างล่างเมื่อกี้มันดักข้างล่างนะเว้ย
เออ
มันเป็นงานวะ
มันเป็นงาน สวยไม่มีดักไม่มีดักไม่มีดักนะไม่มีดักนะไม่มีดัก
มันมีดักเหรอ โอเคโอเค รอบนี้กูขอดีๆเลย
เฮ้ยเหมือนเขียวไปดักว่ะเหมือนเขียวไปดักว่ะ
เหี้ยเมื่อกี้ยางแตก โอเคโอเคอุ้ยมันยิงยางกูแล้ว
ไม่โดนไม่โดน
อุ้ยอุ้ย เหี้ยมันยิงกูใหญ่เลย
เฮ้ยมันตะเลิดเฮ้ยมันตกมันตกมันตกไปอีกคันนึงมันตกไปอีกคันนึงมันเหลือคันเดียวเพื่อนเหลือคันเดียว
มารอบนี้ดีๆเลย มาแล้วเพื่อน
สวยโอ้ สวยโอ้ แม่งเลี้ยวกลับเลย ไอ้เหี้ยตำรวจมีงงอ่ะมีการเลี้ยวกลับด้วยเมื่อกี้กูเห็น เออ
มันพูดอะไรเปล่าวะเพื่อน
มันไม่มีคนนั่งสองเลยดินั่งหนึ่งหมดเลยอ่ะกำลังจะเหินมันกำลังจะเหิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ย
เยสเยสมีทรงว่ะคันเนี้ย
มาอีกคันอีกคันกำลังจะมาเพื่อน
เดี๋ยวนะกูออกไปจอดคันนั้นก่อนโอ้โหอันนี้ไม่มีทรงเลย
อันนี้ชนตึกแบบกูเมื่อกี้เลย
ที่20มาแล้วเพื่อนนี่เป็นไงล่ะ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
โอ้เขาพูดเลยว่าไม่ไหวเกาะได้แค่แป๊บเดียว
มันเกาะแว็บเดียว
เฮ้ยเพื่อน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 เราต้องสร้างความตื่นเต้นหน่อยวะ
ยังไง
เดี๋ยวกูจะกลับไปตึกแดงหวังว่ามันจะไม่ร่วงก่อนนะ
เออ มึงไม่มีเทคสองแล้วนะ
ไอ้เหี้ยไม่ถึงงั้นกูไปนู่นแล้วล่ะไปเลย
มึงอยู่ไหน
กูมาตึกนี้เพื่อน
ตึกไหน
กูมาตึกไอ้สนามสเก็ตหวังว่ามันจะได้นะ โอ้โหเหี้ยรถแม่งไม่แรงแรงไม่พอเหี้ยแป๊บนึงเพื่อน
มีเวลาให้ตั้งลำ
เออ กูว่าโดนยิงไม่โดน ยิงกูไม่โดนนะนึง
เฮ้ยไอ้จีมาลุมแล้ว
กูว่ากูต้องมาตึกนี้เลยว่ะเพื่อนเราแบบขับขึ้นไปเลยอ่ะไอ้ตึกสุดท้ายที่อันเนี้ยที่ขับขึ้นได้เลยอ่ะ
อันไหนวะ โอ้ มึงจะเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เออ โอ้ย
โอ้
ต้องเอาแบบนี้เลย ต้องเอาแบบนี้เลย
เฮ้ย ไต่ไปไหนแล้วอ่ะ
เอ้ยไอ้กูได้ยินมันบอกเฮ้ยมันไต่ขึ้นไปไหนแล้วอ่ะ
กูซ่อมแป๊บนึงเดี๋ยวกูลงไปเล่นต่อเดี๋ยวกูขอซ่อมก่อนกูขอซ่อมก่อน
ใช่ครับผมมองไม่ถึงเมื่อกี้
มุมมองไม่ถึงตำรวจบอกมุมมองไม่ถึงด้วยเมื่อกี้
โอ้ย
มันไม่เห็นกูใช่ปะ
เออมันแหงนขึ้นไม่ถึง
มากูต่อซ่อมเสร็จแล้วเพื่อนไม่มีเด็กสองกันแล้วตอนเนี้ย
สามคันเลย
กูลงมาแล้ว
สามคันเลย
ลงมาเนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็นมึงอยู่ไหน
ลงมาเนี่ย
มันยังอยู่ที่ไต่อยู่เลย อ๋ออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
กูไปต่อเดี๋ยวกูไปจุดกลางเมืองเพื่อนโอ้ยยันมาเต็มเลยอะไรวะเนี่ยโอ้ยิงกูด้วยมันยิงโดนกูด้วย ไอ้เหี้ยมันแม่นจังว่ามันยิงโดนตัวกูไอ้เหี้ย
เขาลงรถเขาลงรถ ทำไมอ่ะ
เขาลงรถมันบอกว่าเขาลงรถไอ้เหี้ย
กูตำรวจยิงโดนอ่ะ
ยิงทุกคนเหรอครับ
ใช่ครับ
พี่ยิงเขาบนรถหรือเปล่า
ครับขึ้นรถหน่อยนะครับ
โอ้ยหน้าจอกูสายแป๊บนึง หน้าจอกูสาย
กูเห็นว่ามึงตกรถแบบปิ้นอะ
ไอ้ย่ากูเอาตรงนี้มันจะรู้ป่าวะจิก้า ถ้ากูทำไม่ติดก็เสี่ยงอีกนะตอนเนี้ย
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่เป็นไรหรอกไหว
ลองก่อนแล้วกันถ้าทำได้
ไม่มีอะไรสุดโต่งไปกว่าเมื่อกี้แล้วไอ้เหี้ย
อุ้ยไม่ติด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 
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูชนกูชนกูชน <laughs> กูชนไอ้เหี้ยล่วงด้วยกันนี่แหละกูเปลี่ยนไปตึกแดงแล้วก็ไปฝั่งซ้ายดีกว่าเพื่อน
เอาใหม่เอาใหม่ โอเค โอ้
เห็นนะ โอ้ยเหี้ยเสียงรถมันเต็มเลยอ่ะมันยิงกูแล้วมันยิงกูแล้วแต่ยิงไม่โดนแต่ยิงไม่โดนรอบนี้ไปฝั่งซ้าย
ตามติดตูดมึงอะ
โอ้โหเหี้ยหลุดก่อน
เอ้ยโหหลุดหลุด
เหี้ย
อย่าบอก
เอ้ย
อย่าบอกนะ
ไม่ขึ้นสวย
รอบนี้หนึ่งยาง
ตำรวจบอกสวยตำรวจบอกสวย
แบบนึงเพื่อน
เสียยาปะเนี่ย
กูว่าต้องไปซ่อมอีกว่ะต้องไปซ่อมอีกว่ะ
ต้องหาที่ซ่อมต้องหาที่ซ่อม
กูจำได้ตอนนั้นที่กูทำกับไอเอ็มมันมีตึกหนึ่งที่อยู่หลังน้ำตรงนี้กูน่าจะซ่อมได้นะ กูเคยทำมา มันสามารถซ่อมได้แบบนึงโอ้ยสองยางแล้วอุ้ยยางหลังด้วย
เอ้ย มึงเลยหรือเปล่า
ได้อยู่ปะวะ
โอ้ยังไม่เลยยังไม่เลย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ยโอ้ย
เอ้ยโอ้โหตำรวจไม่เห็น
กูขึ้นได้ <laughs> ไอ้เหี้ยแต่แม่งมันเลยอะดิ
นู่นไป
โอ้โหไอ้เหี้ย
ตกไอ้
ไม่เห็นกูไหม
ตัวสเก็ต
ตามมันยังเห็น
หนึ่ง
เออโอ้โหมึงทำอะไรเนี่ย
กูทำโอ้
มึงอย่าลืมว่ารถมึงไต่ขอบไม่ได้
ไอ้เหี้ยลืมไปลืมไป
มันมาดักนะ
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยแต่รถกูติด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 
เอ้ยมึงกดสูตรกดสูตรดิกดสูตรดิ
แป๊บนึง
กดสูตรกดสูตรไต่กำแพงกลับหลังกดสูตรไต่กำแพง
เฮ้ยล้อมันไม่อยู่ล้อมันไม่ดี
เออ
มันกดไม่ได้มันกด
เอ้ยสวยสวยสวย
กูออกกูออกกูออกโอ้มันอึดกูไอ้อะมันผิดทางกูไอ้อะ
สวย
มันผิดทางกูไม่กูออกไอ้อะ
ไอ้จีมึงโดนจับมึงเกมแล้วเพื่อนอุ้ยปืนมึงมีกี่ถุงกูดูก่อนแป๊บนึง
สี่ยาง สี่ยางสี่ยาง
เปิดกระเป๋าแป๊บ
รถไปดับจับไม่ได้ไม่เชื่อกูเหอะ
ปุ๊บปืนกูมี6ถุงกูดึงมา5แล้วกัน
รถไปดับจับไม่ได้ไม่เชื่อกู เออกูขึ้นมาแล้วกูขึ้นมาได้
สวย สวยสวย
กูซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
ไม่รู้เลย
ต้องมาไม่แรงเว้ยจุดแน่สิครับ
เออต้องเบา
นี่อยู่ข้างบนซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
เฮ้ยเฮ้ยยังยังไม่ได้มันยังไม่ได้
ๆเออมันแจ้งแล้วมันแจ้งกันแล้วมันแจ้งกันแล้ว
อยู่บนเลย
มึงได้ยินหรอมึงได้ยินมันพูดหรอ
เออมันได้ยินมันแจ้งวออยู่อ่ะ
อยู่ข้างบนเหรอ
โอเคโอเค
โอ้
อยู่ข้างบนอ่ะโอ้ อยู่ข้างบนอ่ะโอ้
กูไปแล้วไอ้เหี้ย
มึงไปไหนแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันก็เหินไปเหินตรงนั้นอ่ะ
ไอจุดกลางเมืองไม่ได้สักดีวะโอ้โห
แป๊บนึงนะไอจุดกลางเมืองมันยากเว้ยเราคือมึงดูตำรวจมันมาดิมันพลาดไม่ได้เลยอะมึงเข้าใจไหมไอจุดตรงเนี้ยที่มันยากอะมันต้องแบบกดให้เป๊ะเลยไม่งั้นมันทำไม่ได้เว้ยเพื่อนตรงนี้ยากจริง
ซ้อมตั้งนาน
เนี่ยเห็นปะแล้วตำรวจมันมาเยอะดิมันพลาดไม่ได้จุดเนี้ย เนี่ยดูดิไอ้เหี้ยยาก ไอ้เหี้ยแม่งเห็นภาพเลยแล้วกูทำมันเนี่ยไอ้เหี้ยโดนจับแน่คือถ้ามันมาคันนึงอย่างเงี้ยน่าจะได้อยู่แต่คือมันมา3 คันมึงดูมันดักกูดิ เนี่ยเพื่อน
เออ
มึงดู
เออไอ้เหี้ย
เนี่ยถ้ารอบรถมันมามันจะพุ่งมาอย่างนี้เว้ย
โอ้ เหี้ยหายไปในกลีบเมฆอ่ะมองไม่เห็นอ่ะ
แต่กูว่าไม่เอาดีกว่าเพื่อนมันเสี่ยงไปอันเนี้ยมันเสี่ยงว่ะถ้าคือพลาดปุ๊บนี่คือเราแบบเราโดนแน่อะยางอะกูรู้แล้วเพื่อนเดี๋ยวเราม้วนตัวโชว์ตรงนี้ไหมไอ้ตึกตรงเนี้ยจริงๆที่กูคิดอะคือตึกตรงนู่นเว้ยเมื่อกี้แต่คือมึงดูตำรวจมันเหินได้มึงเข้าใจไหมมันก็จะมีโอกาสที่จะชนเราได้ง่ายๆมึงเข้าใจปะงั้นเราเปลี่ยนมาตรงนี้เดี๋ยวเราเอาแบบเต็มระบบโชว์ตำรวจเลยมาแล้วมาแล้ว
อ๋อโอเค เออตำรวจมาตำรวจมา
มันรู้ว่ากูจะเหินอย่างนั้นแน่มันจะปิดมุมกูเปล่า2 คัน3 คันมันจะบังลายกูไหมมึงว่า
ไม่หรอก
เนี่ยรอบนี้ได้แน่นอนมึงดู
เฮ้ย
<laughs> แล้วกูจะขึ้นไปบนนู่นดิ
เอ้ยกูได้ยินอะไรว่าไปแล้วไปแล้วอะไรวะ
รอบนี้ฝั่งนี้แม่งเวอร์กับฝั่งนู้นอีกไอ้
เราไม่น่าได้
กูไม่ลงครับกูอยู่นี่
เราไม่น่าได้
ถ้ากูไปตึกแดงมุมนี้มันได้ป่าวะ เฮ้ยถึงอยู่แล้วเนี่ย <laughs> กูมาตึกแดงได้เพื่อนกูมาอยู่บนตึกแดงเพื่อน
มึงไปแล้วเหรอ มันบอกว่ามันไม่เห็นบนตึกแล้ว
แป๊บนึงเดี๋ยวกูม้วนตรงนี้โชว์เดี๋ยวกูม้วนตรงนี้โชว์
โหนเออโหนโชว์ดิ
ถ้างั้นอ่ะ นี่เพื่อนกูม้วนตรงนี้โชว์ละกูม้วนตรงนี้โชว์ละ
<laughs>
<laughs>
มันเห็นไหมน่ะมันไม่เห็นป่ะน่ะ
มันไม่เห็นหรอ
ไม่เห็นละ
กูโชว์ตรงนี้เพื่อน
เออมันไม่เห็นไอจีมันไม่เห็นมึงเป็นสไปเดอร์แมนไอ้เหี้ย
ไม่เห็นหรอ
เออเฮ้ยมึงวนกลับมาไม่เห็นได้ไงวะไอ้เหี้ยมึงขับเป็นวงกลมขนาดนั้นน่ะมันตอนกลางคืนหรือเปล่าวะมันเลยมองไม่เห็นน่ะไอ้เหี้ย
เออกูว่าน่าจะใช่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันไปหมดแล้วไอ้จี
ใช่หรอ
ไอ้เหี้ย
<laughs>
เหมือนสไปเดอร์แมนน่ะไอ้เหี้ย
รอบนี้กูโชว์แบบเต็มระบบเลยไหนๆก็ไหนๆแล้ว น่าจะมาเห็นกูพอดี มันจะบังลายกูปะ กูอ้อมกูอ้อมครับ
ตั้งลำละ <laughs> มันบอกว่ามึงตั้งลำละ
กูโชว์แล้ว <laughs> โชว์แล้ว
โอ้
กูโชว์
แล้วพี่
<laughs> รอบนี้เห็นแน่นอนไอ้เหี้ย
โอ้ ดูดิ ลงไหม
พูดอะไรบ้างวะ
โอ้ โอ้
มันบอกดูดิโอ้โอ้โอ
โอ
กูกลับไปตึกแดงกูกลับไปตึกแดง
ไปแล้วไปแล้ว
งงดิ
งงเอ็มตรวจงงไอ้เหี้ยกูมาอีกรอบ
มึงโดนนะ
กูมาอีกรอบ กูมาอีกรอบ
มันกลับมาดูมันกลับมาดู
ก่อนหนึ่ง
ไอ้เหี้ยแบบนี้ไม่ร้องได้ไงเจอแบบนี้
ดูดิ อีกรอบละมาอีกรอบละพี่หมุนอีกรอบละ
เฮ้ยมันมีคนอยู่บนตึกแดง
พี่มาอีกรอบละหมุนอีกรอบละ
มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
ไอ้เหี้ยยังไงไหวอ่ะเอาดิ
พี่เขายังวนอยู่เลยอ่ะ
พี่เขายังวนอยู่เลยอ่ะ
เขายังวนอยู่นะ
วนอยู่นะ
เฮ้ยมันจะชนกูมันจะขับชนกูกูว่าเรามันจะพุ่งมาชนกู
เออมึงรอล้อหลอกวันนี้
มาดิ มาดิมาดิมาดิกูม้วนขึ้น มาดิมาดิกูม้วนขึ้น
ใช่โอ้ยใครเล่นด้วยอย่างเงี้ย
โอ้ใครเล่นด้วยอย่างเงี้ย
<laughs> โอ้
โอ้
โอ้ดูดิดูดิ
แป๊บนึงเพื่อนกูก็เหนื่อยแล้วเนี่ยเหนื่อยหัวร้อนเนี่ยไอ้เหี้ยถ้ากูล่วงนี่ไม่ต้องแปลกใจนะไอ้เหี้ย
มันยังวนอยู่นะ
มือไม้แม่งโอดไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
วนจนเหนื่อยอ่ะ
ยากพี่ต้องติดกาวไว้ที่ยางอ่ะ
พี่ต้องติดกาวไว้ที่ยาง
ทำอย่างเงี้ยได้ ดูดิมันก็โกงเกิน
ยิ่งกว่ากาวอีกตอนเนี้ย
ดูดิมันก็โกงเกิน
แป๊บนึงเพื่อนไอ้เหี้ยมือไม้กูอ่อนแล้วกูน่าจะล่วงนะอีไม่ช้ากูขึ้นไปข้างบนก่อนไป ไอ้เหี้ย
แต่ขึ้นไปบนสุดเลยพี่ยอด
แต่ขึ้นไปบนสุดเลยพี่ยอด เอาดิเขาจะจับมึงยังไงวะวันเนี้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยังจะจับกูอีกเหรอขนาดเดียวนะคือแบบโคตรเวอร์ไอ้เหี้ย
กูก็ว่านั่นแหละ
แม่งแหกกฎฟิสิกส์อะ